สวัสดีครับทุกคนผมแบงค์นะครับ วันนี้ก็อยู่กับซีรีส์ของเตรียมตัวเข้ามหาลัยใน อี พี ที่ สาม แล้วนะครับสำหรับใน อี พี นี้กันก็คิดว่าหลายคนน่าจะรอคลิปคลิปนี้เนาะก็คือคลิปที่ผมจะมาเปิด portfolio ของทั้งสามมหาลัยที่ผมยื่นเข้าแล้วก็ติดนะครับ จริงๆผมเริ่มทำตัว portfolio ตัวแรกออกมาผมเขาเรียกว่าเป็นตัว portfolio draft แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมตั้งชื่อไฟล์ไว้ว่าแบบนั้น ผมเริ่มทำตัว draft ตัวแรกออกมาประมาณปลายๆของม ห้า แล้ว เพราะว่าจุดเริ่มแรกที่ทำให้เริ่มทำตัว draft ออกมาก็คือว่าเราทำกิจกรรมไปถึงประมาณนึงแล้วอะแล้วเราอยากรู้ว่าเราควรจะทำกิจกรรมในส่วนของตรงไหนเพิ่มอีกไหมหรือว่าเราควรจะพอหรือเบาๆลงในกิจกรรมส่วนตรงไหนบ้างแล้วหรือเปล่าเราก็เลยเริ่มรวบรวมข้อมูลออกมาเป็น portfolio draft ของเรา โดยเราก็เริ่มเอาพวกเกียรติบัตรหรือรูปภาพต่างๆอะจากที่เราจัดเก็บไว้ในโฟลเดอร์ของเราอยู่แล้วอ่ะเอามาลงใน Canva เพื่อที่จะดีไซน์ออกมาเป็นรูปเล่มแบบกลางๆเอาไว้ที่นะตัว draft ของเราอ่ะแล้วก็รวบรวมมา list มาทุกกิจกรรมเลยว่าสมมติกิจกรรมนี้เราจะเขียนอธิบายว่ายังไงบ้างเราจะใส่รูปไหนลงไปบ้างแล้วกิจกรรมทั้งหมดของเรามีอะไรบ้างแล้วก็จะจัดเรียงไว้ในหมวดหมู่ของในในหน้าไหนบ้างทีนี้พอเราจัดรวบรวมไว้ในไฟล์ที่เป็น draft เสร็จแล้วอ่ะเราก็แยกไฟล์ออกมาเป็นอีกไฟล์หนึ่งเป็น draft ของแต่ละมหาลัยก็คืออิงตามเกณฑ์ของปีเก่าๆก่อนเพราะว่าตอนนั้นเกณฑ์ของปีปัจจุบันยังไม่ออกตอนนั้นเราก็เลือกที่จะทำตามอิงเกณฑ์ของจุฬาปีก่อนใช่ไหมเราก็เลยทำเป็น draft ของจุฬาออกมาทีนี้พอมหาลัยเริ่มประกาศเกณฑ์ที่เป็นเกณฑ์ปัจจุบันออกมาแล้วอ่ะเราก็ทำเป็นตัว final ของแต่ละมหาลัยออกมาก็เราก็ได้ออกมาทั้งหมดสามเล่มโดยสามเล่มเนี้ยอิงมาจากตัว draft ของจุฬาก็คือเราเอา draft ของจุฬา duplicate ออกมาเป็นมหาลัยอื่นๆแล้วก็ค่อยมาแก้จากตรงนั้นมาปรับรูปแบบให้เข้ากับเกณฑ์ที่มหาลัยแต่ละที่เขากำหนดเอาไว้แต่ทีนี้ของผมมีเพิ่มมาอีกไฟล์หนึ่งก็คือว่าผมทำ template ออกมาแล้วมันไม่ เอ สี่ แบบเวลาปริ้นออกมาแล้วมันจะเหลือขอบใช่ไหมร้านร้านปริ้นเขาก็เลยบอกว่าให้มาแก้ไขในส่วนตรงนี้เราก็เลยอาจจะต้องแก้ไขดีไซน์ปรับยืดหดขนาดแบบว่าให้มันพอดีไซส์ เอ สี่ อีกทีหนึ่งเราก็เลยได้ตัวไฟล์ที่เป็นไฟล์ปริ้นออกมาอีกไฟล์หนึ่งแล้วของเราก็จะมีอีกไฟล์หนึ่งก็คือเป็นไฟล์ giveaway ก็คือเป็นไฟล์ที่ปิดข้อมูลส่วนตัวก็คือสรุปเลยถ้าใครเข้ามาดูใน Canva จะเห็นเป็นไฟล์ที่เป็น portfolio เรียงอยู่แบบเยอะมากๆก็คือมีไฟล์ที่เป็นไฟล์ draft แรกแล้วก็มี draft ของแต่ละมหาลัย มีไฟล์ที่เป็น final แล้วก็มีไฟล์ที่เป็นไฟล์ปริ้นแล้วก็มีไฟล์ที่เป็นไฟล์ giveaway โอเคครับสำหรับไฟล์แรกที่เราจะมาให้ดูเลยก็คือเป็นไฟล์เริ่มแรกเลยคือ portfolio draft ที่เราจะให้ดูเนาะอันนี้ด้วยความที่เราอิงของจุฬามาประมาณนึงก็จะเห็นว่ามีรูปนักเรียน แล้วก็เตรียมคร่าวๆไว้ว่าจะใส่เป็นคณะหรือมหาลัยไหนก็เว้นว่างเอาไว้ รูปก็อะไรต่างๆ ก็ยังไม่ได้ใส่เลยเนาะแล้วก็ทำในส่วนของประวัติส่วนตัวเอาไว้คร่าวๆ ประวัติส่วนตัวอันนี้เราผมก็ใส่เป็นชื่อจริงเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็ชื่อเล่นภาษาไทยภาษาอังกฤษแผนการเรียน แล้วก็พวกวันเกิดอายุต่างๆ แล้วก็ผมใส่เป็น เอ็ม บี ที ไอ ไปด้วย เพราะว่าคิดว่าอาจจะอธิบายความเป็นตัวของตัวผมได้ประมาณหนึ่งเลย แล้วก็ใส่เป็นความสนใจอื่นๆไป แล้วก็ช่องทางติดต่อคร่าวๆ แล้วก็อื่นๆ ใครอยากใส่อะไรจริงๆ หน้าประวัติส่วนตัวใครอยากจะนำเสนอตัวเราเองมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยเนาะตราบใดที่มันไม่ได้แบบว่าทำให้เราไม่สบายใจ โดยพวก Facebook ไอ จี หรือ ไลน์ Contact ต่างๆ ที่เราสามารถทำเป็น คิว อาร์ code ได้เราก็อาจจะทำเป็น คิว อาร์ code ให้กรรมการได้สแกนเนาะอาจจะเข้าถึงได้ง่ายกว่า การที่ให้ไป search หาเอาตามชื่อส่วนเรื่องประวัติการศึกษา เออผมเลือกที่จะใส่ตั้งแต่อนุบาล เพราะว่าจะมีกิมมิคเล็กๆ น้อยๆ ตรงที่ว่าผมจะใส่รูปของตัวเองที่อย่างรูปด้านบนสุดรูปของอนุบาลก็เป็นรูปที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ใช่ไหม รูปต่อมาตอนประถมก็เป็นรูปที่มหกรรมวิทยาศาสตร์ รูปต่อไปตอนมต้นก็เป็นรูปที่แบบในคลาสเรียนใช่ไหม แล้วก็รูปตอนมปลายก็เป็นรูปในคลาสเรียนเหมือนกัน เป็นตอนคลาสเรียนสอวน อันนี้เราก็ใส่เป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆ ให้เห็นรูปถึงพัฒนาการเกี่ยวกับทางด้านการศึกษาการเรียนรู้ของเราเพิ่มขึ้นมา ส่วนหน้าที่เป็นเรียงความหรือ statement of purpose อันนี้ก็ตอนนั้นยอมรับเลยว่ายังไม่รู้ว่าจะเขียนอะไร แล้วก็ยังไม่มีแนวทางเลย เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเอาไปปรับเข้ากับคณะไหนได้บ้าง ก็เลยเว้นว่างๆเอาไว้ก่อน เตรียมเป็น template คร่าวๆเอาไว้เนาะ ผลการศึกษา อันนี้ก็ยังเป็นผลเก่าอยู่เลย แล้วเราก็ถัดมาเราก็เริ่มไล่ activity แล้วว่าเราอยากจะใส่ activity อันไหนเอาไว้ก่อน อันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดของเราเลย แล้วส่วนใหญ่ก็จะมองว่ามันค่อนข้างตัวหนังสือตัวเล็กไปหรือว่าอาจจะรกไปเนาะ แต่จริงๆ ถ้ามันปริ้นออกมาแล้วอะไซส์มันก็ดูโอเคอยู่นะ มันไม่ได้ตัวหนังสือเล็กเกินไปเลย แต่ทีนี้ตัว portfolio จริงก็อาจจะผมก็ไม่ได้ใส่ข้อมูลตรงนี้ลงไปครบมากเนาะ แต่อันนี้ก็เป็นตัว draft อยู่ก็พยายามจะเรียบเรียงออกมาให้ได้มากที่สุด ก็จะเขียนอธิบายกิจกรรมต่างๆเอาไว้ทั้งหมดเลย แล้วก็อาจจะมี คิว อาร์ code ให้สแกนเข้าไปดู ตัวกิจกรรมแรกก็อาจจะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดเลยเนาะก็คือเป็นเหรียญทองแดงโอลิมปิกภูมิศาสตร์ อันนี้เราเลือกที่จะใส่รวมกันเลยของทั้งค่ายหนึ่งค่ายสองแล้วก็ค่ายที่เป็นระดับชาติ แล้วก็เลยยัดยัดเข้าไปในกรอบหนึ่งเนาะต่อมาก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เป็นงานระดับชาติ เป็นงานประกวดคลิปสั้นที่ได้รางวัลชนะเลิศแล้วก็ Popular Vote ในเรื่องของ Climate Change แล้วก็ต่อมาก็เป็นศิลปหัตถกรรม อันนี้ได้เป็นเหรียญเงินระดับเขตพื้นที่การศึกษา ก็อาจจะใส่เป็นกรอบเล็กๆหน่อย เพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้อยากชูงานนี้ให้มันใหญ่มากนัก จริงๆตอนนั้นคืออยากลองแข่งศิลปหัตถกรรมดูเฉยๆ แล้วก็พอดีมีโอกาสก็เลยได้เข้าไปแข่ง ก็เลยคิดว่าจริงๆศิลปหัตถกรรมมันเป็นงานที่มีชื่อเสียงเนาะ ก็เลยอาจติดติดมาไว้ในพอร์ตสักเล็กน้อย ต่อไป Activity ที่เป็นแคมป์ใช่ไหม อันนี้เราก็จะมีโน้ตเป็นตัวสีแดงเอาไว้ด้วยเผื่อคนอื่นส่งให้คนอื่นไปวิจารณ์อะไรเงี้ยเขาก็จะได้เข้าใจไล่มาค่ายทั้งหมดที่เราไปมา ก็มีทั้งหมดประมาณเจ็ดค่ายที่เป็นค่ายของมหาลัยเนาะ ก็เราก็จะเขียนอธิบายรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของค่าย แล้วก็เขียนอธิบายไปว่าเราได้ประสบการณ์อะไรบ้างจากค่ายนั้นๆ เราได้เรียนรู้หรือได้ปฏิบัติเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็เราก็ใส่รูปรวมๆไว้ ซึ่งจริงๆก็อาจจะมองไม่เห็นชัดทุกรูปหรอก แต่ว่าก็อยากนำเสนอให้ครบถ้วนว่าเออเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากมันจริงๆนะ ก็เลยใส่หลายๆอย่าง ต่อมาก็เป็นโครงงานที่ผมทำในช่วงระหว่างม สี่ ม ห้า เป็นช่วงแรกๆของพอร์ตเลย ก็ค่อนข้างทุ่มเทกับมันไปเยอะเนาะ แต่ผลรางวัลที่ได้ก็อาจจะไม่ใช่งานที่เป็นรางวัลใหญ่มากนัก ส่วนใหญ่ก็เป็นรางวัลเข้าร่วม ก็เลยไม่ได้เอาไปใส่กรอบเอาไว้ในหน้าแรกๆ แล้วก็มีอบรมที่ของทางโรงเรียนร่วมกับทางมจธเนาะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างแบบค่อนข้างทำให้ผมเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลย แล้วก็ใช้เวลาถึงประมาณ ยี่สิบ สัปดาห์เนาะ ก็เลยอยากจะนับเอาออกมานำเสนอไว้เล็กๆน้อยๆในหมวดหน้าเดียวกันที่เกี่ยวกับโครงงานที่ก็เป็น แนวๆแบบเทคโนโลยีเหมือนกัน ส่วนสุดท้ายเป็นจิตอาสา ถ้าบางมหาลัยเขาเน้นในส่วนของจิตอาสาด้วยก็ก็ผมก็จะเอากรอบพวกนี้ออกมาขยายให้ใหญ่ขึ้นให้เต็มหน้านี้เลย แต่ในที่นี้เป็นดราฟเฉยๆผมก็พิมพ์ข้อมูลคร่าวๆแล้วก็จัดรูปจัดอะไรต่างๆเอาไว้ เป็นกรอบทั้งหมดสามกิจกรรม นอกนั้นก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆยิบๆย่อยๆ ก็เอามาใส่ไว้แล้วก็เหมือนเดิมก็คือพิมพ์สิ่งที่ได้เรียนรู้เอาไว้เนาะ ก็ไล่มาเป็นกิจกรรมต่างๆ สุดท้ายผมก็ เอา Certificate มารวมไว้เป็นหน้าเดียวกันเลย เพราะเพราะคิดว่า Certificate อ่ะมันก็คือเป็นเครื่องมือที่ยืนยันว่าเราเข้าร่วมกิจกรรมนั้นจริงๆ ใช่ไหมทีนี้ถ้าอยากดูเครื่องยืนยันอ่ะก็มาดูในหน้าที่เป็น Certificate หน้าเดียวรวมๆกันเลยก็ได้ หรือบางคนถ้าที่ด้านบนเหลือเยอะหน่อย ก็อาจจะเอา Certificate อะไปยัดรวมกับกรอบเดียวกันของกิจกรรมนั้นๆเลยก็ได้ ทีนี้ Certificate บางอันถ้ามันเป็นกระดาษอะก็อยากให้สแกนดีๆเนาะหรือว่าถ้าสีมันไม่เท่ากันแบบเนี้ยใน Canva เราสามารถกดแก้ไขรูปภาพแล้วก็ปรับพวกความสว่างความเข้มต่างๆของรูปภาพนั้นๆได้ แล้วก็สุดท้ายเป็นหน้า Memory คือคิดว่าเราอยากนำเสนอในมุมมองที่เราทำ YouTube ในส่วนของตรงนี้เอาไว้ด้วย เป็นติดท้ายเอาไว้เล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าทางสายแบบนิเทศหรืออะไรแบบนั้นที่จะต้องเอา YouTube มานำเสนอเด่นๆ เราก็เลยห้อยท้ายไว้เล็กน้อยในหัวข้อของ Memories แล้วเราก็เขียนข้อความส่งท้ายที่ส่วนตัวอยากเขียนเองไว้ก็คือเป็นข้อความเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เป็นปกหลังอันนี้ก็เป็นการออกแบบของผม อ๋อ แล้วก็เรื่องของสีสันต่างๆ หลายคนอาจจะ concern เรื่องของตรงนี้ ส่วนตัวผมใช้สีสันที่เป็นในโทนของ Earth Tone เนาะให้เข้ากับคณะที่ผมอยากเข้า ไม่ได้เลือกที่จะใช้สีมงคลหรือสีของมหาลัยต่างๆ แล้วก็ใช้สีตามที่แบบเราโอเคเราชอบเนาะ ซึ่งโทนสีประมาณนี้ผมก็โอเคอยู่ ในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้สวยว้าวมากนัก แต่ก็พออ่านรู้เรื่องหรือพอที่จะเป็นระเบียบได้อยู่ ทีนี้ผมก็จะพาขยับมาจาก Portfolio Draft มาดูในส่วนของพอร์ตของจุฬาที่ผมใช้ยื่นเนาะอาจจะเริ่มเห็นว่าใส่รายละเอียดต่างๆเข้ามาครบแล้ว อันนี้เป็นตัวของไฟล์ที่เป็นไฟล์ปริ้นใช่ไหม เห็นว่าขนาดมันแตกต่างจากไฟล์ที่เป็น draft หรือไฟล์ที่เป็น final เพราะว่าเป็นการขยายออกมาให้มันแบบครบ เอ สี่ สัดส่วนมันก็เลยอาจจะไม่ได้ตรงกับตัวของ draft มากนักเนาะ ในส่วนของแถบด้านบนนะที่เป็นแถบ portfolio ก็มีการจัดรูปแบบใหม่เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าจะต้องมีการใส่รูปที่เป็นรูปนักเรียนพื้นหลังสีฟ้าเนี่ยเอามาแปะไว้ในส่วนของหน้าปกให้เข้ากับเกณฑ์ด้วย หรือบางคนอาจจะเอามาใส่รูปเดียวตรงกลางเลยก็ได้แล้วไม่ได้มีรูปพื้นหลัง จะเป็นประมาณนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่คนจะออกแบบ ทีนี้ผมใส่รูปพื้นหลังที่เป็นรูปตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนที่คนอื่นถ่ายมากนักเนาะแหละก็คือ ไปถ่ายที่ตลาดน้อย ซึ่งถ้าใครเป็นเด็กสอวนภูมิศาสตร์ในปีเดียวกับผมเนี่ยที่อยู่ศูนย์จุฬาเนี่ยหรือได้เข้าไปแข่งในระดับชาติเนี่ยก็คิดว่าก็น่าจะเข้าใจความหมายของที่ผมไปถ่ายที่ตลาดน้อยดีเนาะถัดมาก็เป็นชื่อเป็นสาขาต่างๆ แล้วก็เป็นโลโก้ของทางภาควิชาเนาะถัดมาก็จริงๆจะเห็นว่าตัว draft ไม่มีสารบัญเนาะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบใส่สารบัญเพราะว่ามันถ้าที่ไหนเขากำหนดไว้สิบหน้าเงี้ยแล้วเราใส่สารบัญไปอ่ะมันค่อนข้างเปลืองหน้าในการที่เราจะนำเสนอในส่วนของอื่นๆแต่ทีนี้เกณฑ์เขากำหนดสารบัญมาผมก็เลยจำเป็นต้องใส่สารบัญเข้าไปก็เลยมาทำใหม่ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากเนาะก็ทำให้หน้ามันไม่โล่งแค่นั้นเองถัดมาหน้าประวัติส่วนตัวที่เพิ่มเติมเลยก็คือเรื่องของความสนใจก็มีการใส่ในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับคณะที่เราจะเข้ามากยิ่งขึ้นมีใส่พวกภูมิศาสตร์เทคนิคต่างๆเข้าไปแล้วก็ตัวไหนที่เราเน้นๆเราก็ทำเป็นตัวที่เป็นตัวใหญ่กว่าอันอื่นเอาไว้เนาะถัดมาแล้วก็มาดูที่ statement of purpose ทีนี้ statement of purpose อะทางเกณฑ์เขากำหนดมาให้ใส่เหตุผลที่สนใจเข้าศึกษาในสาขาวิชาภูมิศาสตร์และภูมิสารสนเทศ ทีนี้ตัว draft ของจุฬาผมเขียนตัว statement of purpose มาคร่าวๆเอาไว้แล้ว ก็คือจริงๆมันก็คือข้อความเดียวกันทั้งหมดอันนี้เนี่ยแต่ทีนี้พอเขากำหนดมาให้ใส่เหตุผลที่สนใจเข้าศึกษาในสาขาภูมิศาสตร์อะแล้วเขากำหนดจำนวนบรรทัดออกมา ผมก็เลยอ่ะโอเคตัดพารากราฟเดิมที่ผมเขียนไว้แบ่งออกเป็นสอง สองย่อหน้าโดยที่เราใส่หัวข้อที่เขาบังคับไว้ว่าเป็นเหตุผลที่สนใจเข้าศึกษาอ่ะเราก็ใส่ไว้เท่านี้แหละจริงๆมันแทบจะไม่ได้แก้อะไรจากตัว draft เลยด้วยก็เป็นแค่ตัดแยก paragraph ออกมาแล้วก็เราก็มาหาหัวข้อให้เข้ากับไอ้ paragraph อันหลังที่เราตัดออกมาก็คือเป็นเหตุผลที่ควรพิจารณาคัดเลือกผมเข้าศึกษาอันนี้ก็เป็นการที่ทำให้ผมไม่ต้องละทิ้งส่วนไหนที่ผมเขียนเอาไว้เลยแล้วเนื้อหายังสามารถครบถ้วนได้อยู่เหมือนเดิมโดยที่ยังเข้ากับเกณฑ์ของเขาอยู่ถัดมาก็เป็นเอกสารรับรองการศึกษาก็เป็นพวกเกรดกับคะแนนภาษาอังกฤษแล้วก็เอกสารรับรองสอวนตามที่เขากำหนดเอาไว้สำหรับใครที่สมัครพวกโครงการโอลิมปิกวิชาการเนาะที่ต้องใช้หนังสือรับรองจากสอวนก็แนะนำให้เขียนจดหมายขอหนังสือรับรองกรอกฟอร์มตามที่เขากำหนดมาให้แล้วก็ส่งจดหมายไปที่มูลนิธิสอวนเนาะแล้วก็รอเขาดำเนินการประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วก็เขาก็จะส่งกลับมาอันเนี้ยมันค่อนข้างใช้เวลาในการดำเนินการดังนั้นอะแนะนำว่าให้ขอเอาไว้แต่เนิ่นๆส่วน CU Tape ใครจะใช้เทคนิคผมก็ได้นะก็คือว่า CU Tape อะมันมีอายุสองปีพอเข้าใน เลนส์ระยะเวลาสองปีก่อนที่เราจะยื่นแล้วอะเราไปสอบลองสนามมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ได้ ส่วนใหญ่มันก็จะตกประมาณแบบช่วงก่อนเปิดเทอมม ห้า หรืออะไรประมาณนี้เนาะ ก็พอช่วงใกล้ๆอ่ะแนะนำว่าถ้าให้ดีก็เป็นช่วงสิงหาถึงกันยาก็ได้ ผมสอบประมาณเดือน October ใช่ไหม เพราะว่าผมเพิ่งว่าเตรียมตัว แต่ก็คือยังไงก็ตามผลมันก็ออกมาทันอยู่ ซึ่งรอบช่วงใกล้ๆกับที่จะยื่นพอร์ตอะนักเรียนจะไปสอบแบบเยอะมากๆ บางทีก็สมัครให้ทันด้วย เดี๋ยวมันจะเต็มก่อนเนาะ ถัดมาเกณฑ์เขากำหนดให้ทำเป็นตารางสรุปการเข้าร่วมกิจกรรมทางด้านวิชาการ ทีนี้หลายๆคนอาจจะทำเป็นตารางคล้ายๆ Excel เนาะ แต่ทีนี้ผมมองว่ามันไม่สวย แล้วก็ผมไม่อยากแก้เยอะด้วย ผมก็ทำเป็นกรอบเล็กๆน้อยๆอ่ะ แต่จัดเป็นหมวดหมู่เป็นเรียงให้มันดูเหมือนเป็นตารางให้มันอ่านรู้เรื่องเข้าใจง่าย ก็ในส่วนของตรงนี้ก็ก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ก็เขาให้เรียงตามวันที่แข่งขันวันแรกอยู่ข้างบนสุด ทีนี้ถัดไปเขาให้ใส่เป็นหลักฐานการเข้าร่วม ทีนี้หลักฐานอ่ะ ผมก็มาตีความว่าหลักฐานก็น่าจะมีสองประเภทเนาะที่เป็น Certificate หรือไม่ก็เป็นรูปภาพ หรือไม่ก็เป็นคลิปวิดีโอหรือเป็นลิงก์จากภายนอกเนาะถัดมาเขาให้ใส่เป็นตารางสรุปเรื่องของการทำจิตอาสา ทีนี้ผมลืมแก้ตรงนี้ด้วยว่าเป็นด้านวิชาการผมก๊อปลงมาจากด้านบน แล้วไม่ได้แก้ แล้วก็คือส่งไปแบบนี้ด้วย แล้วเพิ่งมาเห็นทีหลัง แต่ก็โชคดีที่ไม่ได้มีใครสังเกตเห็น ทีนี้ผมก็ใส่ตัวของจิตอาสาไป อย่างที่ตัวดราฟอาจจะเป็นกรอบเล็กๆเนาะ ทีนี้ที่นี่เขาเน้นเรื่องของจิตอาสาก็เลยเอามาขยายเป็นกรอบใหญ่ แล้วก็ต่อมาก็เป็นกิจกรรมอื่นๆ ทีเนี้ยเขาไม่ได้กำหนดแล้วว่าเราจะใส่อะไรเพิ่มเติมอีก ผมก็ใส่เป็นเรื่องของการเป็นวิทยากรอบรมสอวนภูมิศาสตร์ แล้วก็เป็นกิจกรรมอื่นๆ อีกอันก็เป็นพวกยิบๆย่อยๆเนาะ ทีนี้ก็อันนี้ยื่นของจุฬาก็ค่อนข้างแบบเอาใจจุฬาอีกแล้วนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับทางภาควิชาเนาะก็เป็นเสวนาของที่อาจารย์ที่เป็นหัวหน้าภาควิชาเขา แล้วก็ผมได้ไปเข้าร่วมฟังอาจารย์เขาเสวนาเนาะถัดมาก็เป็นกิจกรรม Night at the Museum อันนี้ก็เป็นของพิพิธภัณฑ์ที่ของคณะวิทยาศาสตร์ที่จุฬาเหมือนกัน แล้วก็กิจกรรม Green Dialogue อันนี้จริงๆเป็นกิจกรรมเล็กๆ ไม่ได้มีจัดบ่อยๆเนาะ แต่ว่าผมคิดว่าผมค่อนข้างได้มุมมองใหม่ๆจากการที่เข้าร่วมกิจกรรมอันนี้ผมก็เลยใส่เอามาไว้เป็นกรอบกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเป็นแค่แบบการนำเสนอหน้าชั้นเรียนในรายวิชาสัมมนาวิทยาศาสตร์ของที่โรงเรียนอะแต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับของจุฬาก็เลยเอามาใส่ เพราะว่าเป็นงานวิจัยที่ผมนำเสนอในหน้าชั้นเรียนอะเป็นงานวิจัยของอาจารย์ที่ภาควิชา ผมก็เลยนำตัวเนี้ยมาใส่เอาไว้เล็กๆด้วย ต่อไปก็จะเป็นพวกค่ายต่างๆ แต่ว่า จะตัดในเรื่องของข้อความที่มันยาวๆแหละเพราะว่าคิดว่าจริงๆแล้วการที่ในส่วนของกิจกรรมวิชาการด้านบนเขาให้ทำเป็นตารางอ่ะแสดงว่าเขาอาจจะไม่ชอบให้มันมีตัวหนังสือที่เป็นพารากราฟเยอะๆเนาะก็จะเป็นค่ายของคณะสิ่งแวดล้อมเนาะแล้วก็ค่ายของภูมิศาสตร์มอเกษตรแล้วก็ค่ายของวิทยาศาสตร์พื้นพิภพของมอเกษตรแล้วก็ค่ายของภูมิศาสตร์ของธรรมศาสตร์แล้วก็สุดท้ายก็เป็นหน้า Memories เหมือนเดิมที่เกี่ยวกับ YouTube ก็คือว่าคลิปใน YouTube หลายๆคลิปรวมถึงอาจจะเป็นคลิปนี้ด้วยก็ได้ก็คือมีอาจารย์ดูอยู่เนาะก็เลยอยากจะแบบว่านำเสนอแบบว่าถึงที่มาของการทำ YouTube แล้วก็ประโยชน์ของการทำ YouTube ที่ผมได้รับด้วยแล้วก็เป็นข้อความส่งท้ายเหมือนเดิมถัดมาก็มาดูไฟล์ของ Portfolio ที่เป็นของลาดกระบังสักเล็กน้อยอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากตัว draft มากนักเพราะว่าจริงๆแทบจะก๊อปมาจากตัว draft ทั้งหมดเลยตัวหนังสืออะไรคำอธิบายต่างๆอ่ะก็คือยังมีครบถ้วนอยู่คือแทบจะลอกมาจากตัว draft ทั้งหมดเลยก็ได้เพราะว่าเกณฑ์ของทางลาดกระบังเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดอะไรมามากมายเนาะแล้วก็ไม่ได้กำหนดจำนวนหน้าด้วยทีนี้มาดูต่อไปของมหิดลทีนี้ของมหิดลก็จะมีในส่วนของที่เขาให้เขียนเรียงความที่นะมันเป็นสาขาของสิ่งแวดล้อมเนาะจะไปเขียนเรียงความเหมือนของภูมิศาสตร์ก็ไม่ได้ทีนี้ก็เลยเขียนให้เข้ากับทางคณะแล้วก็ทางมหาวิทยาลัย ทีนี้นอกจากนี้ที่เป็นเกณฑ์ที่ไม่เหมือนสองมหาลัยก่อนหน้านี้เลยก็คือเรื่องของจดหมายรับรองจากอาจารย์เนาะเขากำหนดมาไว้ว่าเป็นอาจารย์ประจำชั้นหนึ่งคนแล้วก็ อาจารย์ประจำวิชาอีกหนึ่งคนก็เข้าใจว่าในระยะเวลาดำเนินการอ่ะอาจจะมีไม่มากเนาะเพราะว่าตั้งแต่เกณฑ์ประกาศออกมาจนถึงวันที่จะเริ่มส่งได้อ่ะก็มีเวลาอาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรประมาณนี้ต้องเข้าใจแล้วก็ให้เวลาคุณครูเขา พิจารณาถึงตัวเราแล้วก็เขียนสักเล็กน้อยเนาะก็ต้องเผื่อเวลาส่วนของตรงนี้เอาไว้ด้วยแล้วก็อาจจะไปทำส่วนของตรงอื่นอ่ะให้เรียบร้อยให้เสร็จก่อนเลยพอครูเขาเขียนมาให้เสร็จปุ๊บอ่ะเราก็แค่เอาของครูมาแปะแล้วเราก็เซฟไฟล์ส่งได้เลยอะไรประมาณนี้นอกนี้เขาก็จะให้เขียนบรรยายถึงกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งให้เรายกกิจกรรมหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมมากที่สุดผมก็ยกกิจกรรมของที่ประกวดคลิป climate change ขึ้นมาเนาะแล้วก็ถัดมาก็ค่อนข้างจะก๊อปมาจากตัว draft เลย ก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายแล้วค่อนข้างเหมือนเดิมเลยแล้วก็จบประมาณนี้ครับทั้งหมดสามเล่มทีนี้ถัดไปก็จะขอเสริมสักเล็กน้อยเกี่ยวกับคำถามที่ค่อนข้างได้รับมาบ่อยเลยก็คือเรื่องของว่าการหากิจกรรมใส่ในพอร์ตก็อย่างที่เมื่อกี้ทุกคนได้ดูกิจกรรมคร่าวๆในพอร์ตไปแล้วเนาะหลักๆเลยอ่ะก็คืออย่างที่ทุกคนรู้ก็คือหาจาก Camp Hub ใช่ไหมหรืออาจจะติดตามเพจของคณะเพจของสาขาเพจของภาควิชา เพจของค่ายหรือกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานองค์กรต่างๆที่คิดว่าเขาจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องจะมาใส่ในพอร์ตของเราได้ก็พยายามติดตามเอาไว้เยอะๆเนาะหรือจริงๆเราไม่ต้องติดตามแค่ที่เราสนใจก็ได้เราอาจจะติดตามอย่างอื่นก็ได้เผื่อเราจะเจออะไรใหม่ๆที่เราสนใจขึ้นมาเนาะแต่ก็อยากจะให้ดูจุดประสงค์ของกิจกรรมนั้นดีๆว่าสุดท้ายแล้วอ่ะประสบการณ์หรือความรู้ที่เราได้จากกิจกรรมนั้นๆอ่ะเราจะสามารถนำมาใช้ได้ยังไงบ้างนอกจากเอามาใส่ในพอร์ตของเราคือบางทีถ้ามันเป็นเกียรติบัตรที่หามาได้ง่ายๆอาจจะแค่จ่ายเงินหรือตอบแบบสอบถามง่ายๆแล้วได้มาอะไรประมาณนี้บางทีถ้าเอาไปเทียบบางทีในคณะที่การแข่งขันมันสูงมากอะกรรมการเขาก็อาจจะไม่ได้มาสนใจในตัวของเกียรติบัตรพวกนี้มากนักอยู่แล้วเนาะทีนี้ถ้าใครอยากดูตัว portfolio เต็มๆอ่ะหรือดูรีวิวกิจกรรมต่างๆค่ายต่างๆที่ผมไปมาก็ผมก็ทยอยทำไว้อยู่ใน studygram เนาะก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทาง Contact ทาง description ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับเจอกัน อี พี ถัดไปนะครับบ๊ายบาย